สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีพี่น้องทุกท่าน ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวา วันศุกร์แล้ว วันศุกร์สุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ขอบพระคุณพระเยซูคริสต์เจ้าให้เหล่าสื่อพรพิษจรัสเวคิน มีโอกาสมารับใช้แบ่งปัน เฝ้าเดี่ยวพระคำของมาระโกบทที่ สิบสาม ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ แปด ขอให้พระคำของพระองค์เจ้าในวันนี้เป็นพระพรอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของพี่น้องทุกท่าน ที่เปิดคลิปนี้ออกมาฟัง ขอพระพร ความสุขและความเจริญก้าวหน้า ความชื่นชมยินดีในพระคำองค์ของพระองค์เต็มล้นในหัวใจและจิตวิญญาณและความเข้าใจของพี่น้องทุกท่านที่เปิดคลิปนี้ออกมาฟังนะคะ ขอต่อไปนี้ให้พี่น้องฟัง พระคำของพระเจ้าก่อน แล้วเราเซอจึงมาแบ่งปันใน ความเข้าใจ ในคติพจน์ในวันนี้ที่พระเจ้าทรงโปรดให้เราเซอได้เข้าใจเป็นพิเศษ เพื่อแบ่งปันให้กับพี่น้องที่ได้รับรู้และพี่น้องตัวเองจะได้ไปเฝ้าเดี่ยวกับพระองค์อีกรอบหนึ่ง ขอบพระคุณพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับทุกสิ่งนะคะ อาเมน
เมื่อพระเยซูเสด็จออกจากบริเวณพระวิหาร มีสาวกของพระองค์คนหนึ่งทูลว่า พระอาจารย์ ศิลากับอาคารเหล่านี้ใหญ่จริงๆ พระเยซูจึงตรัสกับสาวกคนนั้นว่า ท่านเห็นอาคารใหญ่เหล่านี้หรือ ที่นี่จะไม่มีก้อนหินซ้อนทับกันแม้แต่ก้อนเดียว แต่จะถูกทำลายลงหมด เมื่อพระองค์ประทับบนภูเขามะกอกเทศ ตรงข้ามพระวิหาร เปโตร ยากอบ ยอห์น และอันดรูมาทูลถามพระองค์เป็นการส่วนตัวว่า ขอโปรดให้พวกข้าพระองค์ทราบว่า เหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อะไรคือหมายสำคัญที่จะแสดงว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ใกล้จะสำเร็จ พระเยซูจึงตรัสตอบพวกเขาว่า ระวังให้ดี อย่าให้ใครล่อลวงพวกท่านให้หลง เพราะว่าจะมีหลายคนมาอ้างนามของเราว่าเราเป็นผู้นั้น และจะให้คนจำนวนมากหลงไป เมื่อท่านทั้งหลายได้ยินเรื่องสงคราม และข่าวลือเรื่องสงคราม อย่าตื่นตระหนกเลย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องเกิดขึ้น แต่ยังไม่ถึงกาลอวสาน เพราะประชาชาติกับประชาชาติ อาณาจักรกับอาณาจักรจะต่อสู้กัน ทั้งจะเกิดแผ่นดินไหว และจะเกิดกันดารอาหารในที่ต่างๆ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นเพียงขั้นแรกของความทุกข์ลำบาก
ค่ะ พี่น้องคะ ได้ฟังพระคำเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้หนังสือมาระโกบทที่สิบสามข้อหนึ่งถึงข้อแปด เปรียบเสมือนองค์พระเยซูคริสต์ตรัสกับเราที่ได้เฝ้าเดี่ยวในบทความในเช้านี้ บ่งบอกถึงว่ายุคนี้เป็นยุคสุดท้ายก่อนพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา ก็มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้น นะคะ สงครามเอ่ยภัยธรรมชาติเอ่ย นะคะ แล้วก็ มนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันเอ่ยที่ทำร้ายต่อกัน สรุปแล้วว่าพระเยซูตรัสในข้อแปดว่า สิ่งเหล่านี้นะคะเหตุการณ์เหล่านี้ทั้งปวงเนี่ยเป็นแห่งเป็นขั้นแรกแห่งความทุกข์ลำบาก นี่เป็นขั้นแรกเป็นของความทุกข์ลำบาก แต่พระองค์ได้ตรัสอยู่ในข้อที่ในข้อที่ห้าว่าระวังให้ดีอย่าให้ผู้ใดล่อลวงท่านให้หลง นะคะ ระวังให้ดีอย่าให้ผู้ใดล่อลวงท่านให้หลง เราต้องยอมรับว่าความเป็นมนุษย์เนาะหลายครั้งเราก็เกิดความ กลัว ความ สั่น หวั่นไหววิตก กับชีวิตวันพรุ่งนี้ ชีวิตปีหน้าชีวิตอนาคต แล้วถ้าชีวิตของเรา นะคะเปรียบเสมือนเข็มทิศ ถ้าเราไม่มีจุดให้เราปัก เราย่อมจะสั่นสะคลอนสั่นคลอนจริงๆว่าเอ๊ะ ชีวิตเราเกิดมา เพื่ออะไร แล้ววันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร อนาคตจะอยู่ในสภาวะแบบไหน ฉะนั้นการเฝ้าเดี่ยวในเช้านี้หัวข้อของเราสื่อก็คือ วิธีการป้องกันตนเอง ไม่ให้หลงจากพระเยซูคริสต์เจ้า วิธีการป้องกันตัวเองไม่ให้หลงจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคะ แล้ววิธีการป้องกันไม่ให้ไม่ไม่ให้ตัวเราเองหลงอย่างพระเยซูคริสต์ตรัสไว้ว่าระวังให้ดี อย่าให้ผู้ใดล่อลวงท่านให้หลงหรือว่าอย่าให้ผู้ใดมาล่อลวง เราให้หลง จากการเฝ้าเดี่ยวเช้านี้เราจะคิดและพระคำของพระองค์ วิธีการที่หนึ่ง อยู่ในหนังสือสดุดีบทที่หนึ่งข้อสอง เขาใคร่ครวญธรรมบัญญัติของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน พี่น้องคริสเตียนคนใดถ้าใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า ใคร่ครวญใคร่ครวญธรรมบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืน สติสัมปชัญญะ นะคะความรู้ความเข้าใจ จิตใจและอารมณ์ก็จะนิ่ง เพราะว่าพระคำของพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์และมีพลังมหาศาล ที่เรานึกไม่ถึง เราคาดไม่ถึงด้วย การใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าทำให้ สมองของเรา จะไม่มืดมัว ทำให้ความคิดของเรา จะชัดแจ้ง ทำให้ความรู้ของเรา จะหนักแน่นด้วย เพราะว่าพระคำของพระเจ้าทรงอิทธิฤทธิ์ในจุดนี้ด้วย วิธีการที่สอง ยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบบอกว่าถ้าพวกท่านประพฤติตามบัญญัติของเราท่านก็จะติดสนิทอยู่กับความรักของเราเหมือนอย่างที่เราประพฤติตามบัญญัติของพระบิดาและติดสนิทอยู่ในความรักของพระองค์ ยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบเป็นคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงเน้นถึงการประพฤติตามบัญญัติของพระองค์ เมื่อเราใคร่ครวญพระคำของพระองค์ แล้วให้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะคะอิริยาบถ ความรู้สึกนึกคิด ความชื่นชอบ เข้าสู่พระคำ แล้วทำตามพระคำทรงทรงสั่งสอนไว้ อย่างเช่นยกตัวอย่าง คนที่มีนิสัย ชอบระแวง การชอบระแวงคน ก็คือการไม่ไว้ใจคน แล้วการชอบระแวง นะคะจะทำให้มีความเชื่อมั่นใจต่อพระผู้เป็นเจ้ายากนะ ฉะนั้นเราต้องปรับ ในความรักนั้น ต้องเชื่อใจ ต้องวางใจ นะคะถ้าการระแวง กลายเป็นอุปนิสัยของเราเราต้องตัดออก เอาความรักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้ามาเต็มล้นในหัวใจ ทำให้ ความ รู้สึกระแวงซึ่งเป็นอุปนิสัยก็จะหลุดออกไปเพราะความรักของพระเป็นเจ้าเข้ามาแทนที่ พระเยซูสอนให้เราว่า เชื่อใจคน นะมองทุกสิ่งในแง่บวก พลังบวกเป็นหลักของการดำเนินชีวิต เพราะว่าการระแวงคือพลังลบ ทำให้ ตัวเองสุดท้ายเข้าสู่ เขาเรียกว่า มุม มุม แห่งความมืด นะคะเข้าสู่มุม แห่งความ โศกเศร้า โดยไม่รู้ตัว นะคะนี่คือตัวอย่าง ฉะนั้นให้เราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ นะคะแล้วเราจะเข้าสู่ความรักของพระองค์โดยปริยาย เพราะว่าพระธรรมบัญญัติของพระองค์คือความรัก ถ้าเราประพฤติตามพระธรรมบัญญัติได้ เราก็คือ ประพฤติตามความรักของพระองค์เจ้าได้นะคะ วิธีการป้องกันที่สอง วิธีการที่สามก็คือในยอห์นบทที่สิบข้อสิบสี่ เราเราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีเรารู้จักแกะของเราและแกะของเรารู้จัก เรา เพราะเราใคร่ครวญพระคำของพระของพระเป็นเจ้าธรรมบัญญัติของพระองค์เราประพฤติตามธรรมบัญญัติของพระองค์ ขั้นตอนป้องกันตัวเองตัวเราเองไม่ให้หลงอันที่สามคือจะทำให้เรารู้จักพระองค์ รู้จักพระองค์คือพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ รู้จักพระเยซูคริสต์คือพระผู้ช่วยให้รอด รู้จักพระองค์คือ มีแต่ความสมบูรณ์ มีแต่ความรอบคอบ มีแต่ความจริงใจ และก็มีแต่ความหวังของชีวิต ถ้าฉะนั้นขั้นตอนที่สามทำให้เรารู้จักพระองค์นี่เรื่องสำคัญ พี่น้องคริสเตียนหลายท่านบอกว่าเชื่อพระเยซู แล้วสุดท้าย ก็ไม่ค่อยรู้จักพระองค์เพราะอะไร เพราะว่ามีแต่ความเชื่อแต่ไม่อ่านพระคำของพระองค์ไม่ใคร่ครวญพระคำของพระองค์แล้วก็โดยปริยายไม่ได้ประพฤติตามพระคำของพระองค์ แล้วเราจะไปรู้จักพระองค์อย่างถ่องแท้ได้ยังไงคะ ใช่ไหมคะพี่น้อง นะคะพระเยซูตรัสไว้เลยในยอห์นบทที่สิบข้อสิบสี่บอกว่าเราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี พระเยซูคือพระผู้เลี้ยงที่ดีของเรา เราคือแกะของพระองค์ พระองค์รู้จักเรา นะคะและเราก็จะรู้จักพระองค์โดยปริยายเพราะว่าเราประพฤติตามพระธรรมบัญญัติของพระองค์ นะคะ แล้วก็วิธีป้องกันตัวเองไม่ให้หลงอันสุดท้ายอันที่สี่ก็คือ ยอห์นบทที่สิบข้อสี่เป็นวิธี เป็นวิธีการป้องกันตัวเราไม่ให้หลงจาก พระองค์ก็คือเมื่อท่านคือผู้เลี้ยงแกะนะ ต้อนแกะของท่านออกให้หมดแล้วก็เดินนำหน้า และ แกะก็ตามนะก็ตามไปเพราะรู้จักเสียงของท่าน ข้อข้อที่ห้าบอกว่าส่วนคนอื่นแกะจะไม่ตามไป เลย นะคะ แต่จะหนีจากเขาเพราะไม่รู้จักเสียงของท่าน วิธีป้องกันตัวเราอย่างที่สี่ก็คือเรารู้จักเสียงของพระเยซูคริสต์เพราะพระเยซูคริสต์เป็นผู้เลี้ยงแกะของเป็นผู้เลี้ยงชีวิตเรา และพระเยซูคริสต์เป็นประตู นะคะเป็นประตูของ ชีวิตของเรา ฉะนั้นสี่วิธีการอย่างนี้ การใคร่ครวญพระคำการประพฤติตามพระคำ ทำให้เรารู้จักพระองค์ทำให้เราจำเสียงของพระองค์ได้ นี่คือหลักๆเลยค่ะพี่น้อง เราสูว่าแค่นี้ก็จะช่วยให้เรารู้จักพระองค์อย่างลึกซึ้งอย่างชัดเจนมั่นมั่นใจได้เลยนะคะ เหตุฉะนั้น พี่น้องคะ การเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้า นะเราจำเป็นต้องมีชีวิตแบบขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า และสี่วิธีการที่ป้องกันตัวเราไม่ไม่ให้หลง จากทางที่จะไปสวรรค์ จากพระคุณของพระองค์ก็คือ ใคร่ครวญ ประพฤติตาม รู้จักแล้วฟังเสียงของพระองค์ออก ฉะนั้นสุดท้ายนี้ก่อนจะจบนะคะ ขอหนุนใจพี่น้องว่าในหนังสือยอห์นบทที่สิบข้อเจ็ด พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาอีกว่าเราบอกความจริงกับท่านว่าเราเป็นประตูของแกะทั้งหลาย พระเยซูคือประตูสวรรค์ คือประตูของสวรรค์ นะคะ ฉะนั้น เราจะเข้า เข้าไปสวรรค์ได้จำเป็นต้องผ่านพระเยซู ฉะนั้นวิธีการที่เราจะผ่านพระเยซูคริสต์เจ้าได้คือเราต้องใคร่ครวญพระคำของพระองค์ประพฤติตามพระพระคำของพระองค์นะคะทำให้เรารู้จักพระองค์และทำให้เราจำเสียงของพระองค์ได้วันที่พระองค์เชิญเราเข้าสู่สวรรค์ นะคะ แล้วก็ สุดท้ายนี้ พี่น้องคะ ชีวิตของเรานะ ไม่มีอะไร สำคัญยิ่งกว่า ตื่นมาเช้านี้ อ่านพระคำ ใคร่ครวญพระคำ จดจำพระคำและปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเราเองในสิ่งที่ยังไม่เหมาะสม ไม่ดีงาม นะคะให้ พระคำของพระองค์มาครอบงำ นะคะมาขัดเกลา มาปรับปรุง เพื่อเราจะได้เป็นคนดีพร้อมเป็นประชากรของสวรรค์อย่าง ไม่มีอะไรที่ติต่อจำเพาะพระพักตร์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ฉะนั้นเราซื้อขออวยพรพี่น้องเช้านี้ที่เปิด คลิปนี้ออกมาฟัง ให้พระคุณซ้อนพระคุณเต็มล้นในชีวิตของพี่น้อง ต้อนรับปีใหม่สองพันยี่สิบห้าที่จะมาถึง ให้เป็นปีแห่งความอุดมสมบูรณ์ ให้เป็นปีแห่งความชื่นชมยินดีและให้เป็นปีแห่งความ โมทนา พระคุณของพระเป็นเจ้าตลอดสามร้อยหกสิบห้าวันนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน ในเช้าวันนี้ที่เปิด คลิปนี้ออกมา ศึกษาออกมาฟังออกมาชื่นชมยินดีนมัสการพระเจ้าพร้อมกับเหล่าเสือนะคะ พระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะอธิษฐานทูลขอในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าค่ะอาเมน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ